From mental. will นี่เรามาเที่ยวกันที่ป้อมมาจุนมาเดินตรงตรงเที่ยอะไรในปา่าอะไรไม่รู้จะมาทำไหมแย้พามาไหนนี่ก็ไม่รู้เนี่ยคลัตต์คัตต์ครับเร็ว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 ไปดิคัดไปแล้วให้มันหันหันหน้ามามาเดินท่องเที่ยวเหรอวะ,นะอะ <laughs>